การประชุมวิชาการประจำปีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครั้งที่ 39 ระหว่างวันที่ 7-9 สิงหาคม 2567 ในปีนี้นะครับจะเป็นการจัดในรูปแบบของ on-site ทั้งหมดในธีมที่ชื่อว่าการแพทย์อนาคตไร้รอยต่อ Seamless futuristic medicine ในปีนี้จะเป็นการเน้นย้ำถึงการพัฒนาทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่เราเริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนางานวิจัยทางการแพทย์ การตอบสนองต่อนวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อนำงานวิจัยและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นไปสู่การดูแลรักษาผู้ป่วย เพื่อให้ผลการรักษาที่ดีที่สุด ปีนี้ยังมี Plenary Session ที่สำคัญที่ได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีชื่อเสียงระดับประเทศหลาย ๆ ท่านที่มาให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำ AI หรือระบบปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการดูแลผู้ป่วยเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด การพัฒนาระบบนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด คณะแพทย์เราเน้นเพื่อจะให้ประชาชนและสังคมรอบข้างของเรามีสุขภาพที่ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ในปีนี้ก็ยังมีการจัดบรรยาย session ที่เราเรียกว่า Life is Beautiful จะเป็นการบรรยายวิชาการถึงเรื่องที่อยู่ในความสนใจของสังคม และก็ประเทศชาติในปัจจุบัน ทุกๆ ปีที่ผ่านมาเราจะเชิดชูเกียรติแพทย์ตัวอย่างภาคใต้ ซึ่งเป็นแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ใน 14 จังหวัดภาคใต้ของเรา ที่ได้รับความชื่นชม มีการอุทิศตนอย่างเต็มที่ทำให้สุขภาพของผู้ป่วยในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยดีขึ้นนะครับ ในด้านของศิษย์เก่านะครับ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นการ เชิดชูเกียรติศิษย์เก่าดีเด่นของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ออกไปสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสังคมของเรา กิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการที่เรียกว่า Medicine Tournament จะเป็นการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการในบุคลากรทางการแพทย์นะครับ นักศึกษาแพทย์ และก็คณาจารย์ที่จะมาร่วมแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการ ซึ่งปีนี้ยังมีความสนุกสนานและเข้มข้นในเนื้อหาเหมือนเดิม นอกจากนี้คณะแพทย์เราก็ยังได้รับความร่วมมือจากบริษัทเวชภัณฑ์ บริษัทครุภัณฑ์ต่างๆนานานะครับ ที่เป็นพันธมิตรของเราในการให้การสนับสนุนงานประชุมวิชาการประจำปีของเรามาโดยตลอด ปีนี้บูธวิชาการของเราบูธกิจกรรมของเราก็ยังน่าสนใจในการนำเสนอเช่นเดิม 7-9 สิงหาคม 2567 งานประชุมวิชาการประจำปีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครั้งที่ 39 การแพทย์อนาคตไร้รอยต่อ Seamless futuristic medicine